หวัดดีทุกคน เอ้า เออไปว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกัน เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะคะ คือมันหลุดอะอันนี้เพื่อนเรานะ เราไม่ได้มาคนเดียวอีกแล้ว เพื่อนเราจะมาเก็บ เออ skin ขาวดำของคนนี้แล้วไปซื้อสเปา มาเราจะ support เขาเองในการเล่นเป็น เฮ้ยตัวนี้เล่นไปแล้วไม่ได้ เอ่มมีตัวไหนที่เรายังไม่เคยเล่นลูอี้ไหม จอไลท์เออจอไลท์ จอไลท์ยังไม่เคยเล่น ช่วยอะไรเนี่ย เค เค อะไร คนนี้เรายังไม่ทันได้เล่นเลย ถ้าเกิดเล่นสเปาอีกรอบมันก็จะแบบ ไม่ได้เล่นยังไง ยังยังไงฮะฮะ เคทุกคนได้ยินเสียงเราปะ ได้ยินแล้วตอบด้วยฮัลโหลฮัลโหล น่าจะได้ยินแหละใครมันสัตว์กระดิ่งเล่นวะได้ยินอยู่นะ อ๋อนั่นไงอีตัวนั้นไง ไปถึงหนึ่งไปถึงชั้นหนึ่งร้อยไหม ยี่สิบให้ได้ก่อน <laughs> เราไม่ ชอบ สี เลย เดี๋ยวก็ ฮะ โอเคงั้นเราก็จะไปรอนะ โอ้ยนางจอยไลท์ มันคงไม่มีใคร stealth น้อยกว่านี้หรอกเนาะ ไม่นี่ไง เนี่ยอีเนี่ย stealth หนึ่งดาวน่ะ อย่างน้อยของกูก็สองดาวแล้ววะ skill check เชี่ยมากเป็นสายปั่นที่ skill check เล็กสุดๆมึงปั่นกี่ดาวเนี่ยห้าดาวเลยเหรอ เร็วกว่ายัตตาไหม ไม่กูว่ายัตตาเร็วกว่า เออไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นจอยไรนาน เดี๋ยว แล้วเพื่อนกูคนไหน เอ้า เอิ่ม แล้วเพื่อนกูคนไหน เฮ้ย คนนี้หรือเปล่า เราเอง ชื่อเปี้ยนไป โอเค โอเค ไปไปไปเอ้ยหรือว่าเราจะเล่นนางกิงเกิดดีวะ เออกิงเกิดยังไม่เคยเล่นกี่ คอเอาเขาไม่โทรเอ้ยไม่ใช่อเอาเอาไม่โทรเอ้า ฮะ เอาหรือเปล่า เราไงคนที่ชื่อ เออ รู้แล้ว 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 ฮัลโหล นี่กูดู ticket ก็รู้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวออกมานี่ก่อน ออกมา ออกมาก่อน ออกมา ออกมา ใส่หมวกซะ โอเค ถ้าเกิดได้ยินเสียงพัดลมก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> เปิดพัดลมอยู่ โอเค ไปกันเลย เอาล่ะ ตัดไปตอนที่เข้าลิฟต์เลยแล้วกัน มาแล้ว มึงแน่ใจนะ อย่ากดพลาดนะ <laughs> skill ของกระจกก็คือ warp ได้โคตรตึงอะ เราก็ไม่ได้เล่นตัวนี้นานแล้ว มั้ง อุ๊ย มีเครื่องกลาง เกือบจะไปจุดเครื่องตรงนั้นแล้ว เราคิดว่าค้อนโมเก่งเรื่อง โอเค ก็ได้ ใส่ตีนหมาแล้วกู เกิดอะไรเตเกิดอะไรขึ้น กำลังพิมพ์เลย โอ้ย ป๊อปปี้ อีป๊อปปี้ กล่องช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเขียนยังไงวะ <laughs> ลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะเดินกลับมาหาที่แตกแดกด่ากินอะไรอยู่ อีอีไอ Help me please ตัวเหี้ยอะไรเห็นกูว้าย เก็บเลย กล่องช็อกโกแลตเพื่อนเก็บเลยเก็บเลย ไม่ต้องบอกแล้ว คือเราปั่นห้าดาวอะ <laughs> โอ้โหเร็วมาก <laughs> เร็วกว่ายัตตะไหม ไม่กูว่ายัตตะเร็วกว่า แต่ดูเช็คโอ้ จะตายก่อนเพื่อน กูว่าน่าจะใช่แหละ อืม ว้ายป๊อปปี้อีดอกคน โอ้โห ไปดิออกไป ไป ออกไป ชิวๆเลยชิวๆออกไปไม่อยากเข้าไปในนั้นสิ เนี่ยนะไม่มีเครื่องเฮ้ยไกลขนาดนี้มันยังไม่เห็นเหรอมันยังเห็นเหรอโอ้โห ไม่ไงล่ะผีตาถั่วมาก รอหน้าลิฟต์ โอเค <laughs> ให้เราปัดเหรอโอเค เอาไหมเอาเครื่องไหม ซ่อมเองโอเค ในเวลาโชว์อิทธิฤทธิ์ของแม่แวววาว What up what what สุลินปั่นเลยปั่นเลยไม่ต้องไม่ต้องรอเราปั่นเลยปั่นเลย ปั่นเลยเพื่อนปั่นเลย ไปเลย ไม่ต้องรอเราเพื่อนไม่ต้องรอเราไม่ต้องรอเราเข้าไปเลย เข้าไปเลยเราจะโชว์อิทธิฤทธิ์ของแม่แวววาว นี่ไง <laughs> โอ้ไม่ได้ ซื้อไม่ได้อ่ะสิบห้าเลย กูว่าอีนางจอยไลท์เหมือนแบบใครถูกก่อน <laughs> เมื่อกี้ เราแอบได้ดีมาก ถ้าไม่มีฉันจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้จังเลย แบบ เวลาถ่ายคลิปฉันไม่ค่อยจะพิมพ์อะไรสิ กิกิ กิกิ คูลดาวอีหานี่หนึ่งร้อยวิ เอาลืม ลืมไปว่าตัวเองมีวีรีโมท จะจะไปกดเครื่องนั้นทำไม ชิบละ <laughs> โอ้ทำไมกูไม่มาจุดเครื่องนี้ ควายมากกู ไม่เป็นไร อุ๊ย นี่ไง นี่ไง ลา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  skill check แบบ ตอแหลมาก เดินเกือบมาหาเราเดินเกือบมาหาเรา กูว่ามันไม่ได้เดินนะ มันคาน กิกิไม่ เนี่ยมันคาน เดินได้ไง อยากพิมพ์บอกเพื่อนมากแต่มันว่ามันคาน แต่ขี้เกียจ ดีนะมันไม่เอาว้ายของเราไป ไม่รู้สิ อาจจะ แอบดัง แอบหลังกล่องหรือเปล่าเพื่อน ถึงไม่ได้โดนขโมยของ มานี่ มานี่ อย่าไปสนใจมัน เอาแล้วมึงเดินมาทางเดียวกันกับกูทำไม ฮะจืบ โอ้ยมานาหมด โอ้ย <laughs> มานาหมด หมดเปล่าวะอันไม่ใช่ นอ เอ้ยช่างมันพิมพ์ไปอย่างนี้หรอกกูไม่ค่อยสนใจหรอก เอ้า เฮ้ย เราพิมพ์ตอ เราพิมพ์นอนหนูไม่ใช่เหรอทำไมมันเป็นตอเต่าอะ เมื่อกี้กี้กี้เห็นเรา เรา ว่าจบว่าจบว่า ทำเครื่องแตกทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะ อีป๊อปปี้มา โอ้โอ้ เพื่อนเราขอโทษเราขอโทษเอะเราขอโทษเราขอโทษเพื่อน ว่าชอบโอ้โหโดนด้วย ไอ้ไงไอ้ ไงอย่าพี่รีดปรีดอย่าทำอะไรฉันเลยปรีด ไม่ อีป๊อปปี้ เฮ้ยพี่พี่เห็นไม่เห็นเราโอเค เพื่อนเดินไปเลยเพื่อน ไม่ต้องสนใจเราวิ่งไปเลยเราจะตาย จะตาย เอาหน้าจุ่มกำแพงไปเลยเพื่อนไป ไปดิ ไป ไป เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้วเรา มา เราจะวาร์ป มีกันหลานปะวะไม่หรอก เราจะวาร์ปว่าเราจะวาร์ป วัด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  มันแย่งของแบบหน้าด้านๆเลยเมื่อกี้ ไปละ นี่นะ มันจุกผีอยู่ โชคดีนะเพื่อนเสียงพัดลมอาจจะเข้ามานิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเนาะ เปิดพัดลมเกียร์สาม เออ <laughs> เธอ ฮะ อะไรไม่อ่านแล้วกันขี้เกียจ ว้าย ว่าจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ แมวอุ้ย ถ้าเมื่อกี้มันกระตุกนะกูตุย เอ้า เราจากว่าปากมากตอนนี้ตื้อดื้อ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  สวัสดี เราปั่นห้าดาว แต่ไม่เป็นไรคอนโมมันมาปั่นก่อน เพื่อนเรามาปั่นก่อน เอาเว้ย กูว่าไม่ไม่ถึงหรอก ยี่สิบอะ <laughs> ไม่ถึงหรอกยี่สิบ ดูดิ เพิ่งชั้นสามเองผ่านมาตั้งนาน เพิ่งอยู่ชั้นสาม โอ้ ผ่านไปตั้งหนึ่งนาทีกว่า โอ้โห เป็นไงล่ะ <laughs> อุ้ย เอาอีดอกกูทำเครื่องแตกเฉยเลย วิลืม ลืมว่าชั้นสองชั้นสามต้องมันต้อง skip เออไม่เป็นไร ลืมไปแล้วก็ ลืมลืมไป นี่ เริ่มหวัดดีไงหวัดดีหวัดดีคือหวัดดีหวัดดี นี่เนี่ย หาหาเก็บแคปซูลโง่ๆดีกว่า ทาดาตืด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 เอา เน็ตกลางอีกแล้ว no เน็ต เน็ต ไม่อย่าหลุดนะ ขอร้อง อุ๊ย อะไรอ่ะ เราเน็ตไม่ดีมาก เน็ตไม่ดี ไรนี่ เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดี เข้าใจ เข้าใจ เออ โทษทีสเปาเอ้ยไม่ใช่สเปาเลยคอนโม เห็นยืน เฮ้เห็นนิ่งอยู่นั่นน่ะ มีเครื่องที่รักส่วนแล้วโซเฝ้าไหมไม่มี เฮ้ อย่าวิ่งในวงแล้ว ลาบูบูเด็ดขาด เอา อีกแล้วเน็ต โอเค โอ้ยเน็ตพอยสุก็ What sure no โอ้ย ก็เลยมาช่วย มีคนอยู่ไหมนี่ มีเพื่อน นั่นไง มันขโมยเทปฉันไปแล้ว แย่มาก เกือบ ฮะ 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 What เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ กำลัง กำลังตก กำลัง กำลัง กำลังตกใจเลยว่าทำไมตัวเองเลือดออกได้ หัวใจแตกได้ถึง ถึงจะว้ามา โอ้ย เดี๋ยว ก็ เอาอีกแล้ว ทำไมเธอชอบทำเครื่องแตกเนี่ย ทีแกน ทีแกนเนี่ยวิ่งมาได้ไหม ตอนนั้นแบบทำเครื่องแตกไม่บอกกันเลยอะ แย่มาก โอเค เราจะหาที่ปิดคลิป เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วนะ เอาแต่ปิดคลิปทั้งอย่างนี้เลยดีกว่านะ คือถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คือแบบ ตายชั้นสี่ เป็นเซียนแท้ๆ แต่จะได้สี่ เรา ปิด เดี๋ยวปิด โดเด็กอยู่ไหนวะ <laughs> กีบคอน รอดิ ก่อนนะ โอเค เอาล่ะคลิป คลิปนี้ถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพราะว่า จะถึงห้าสิบแล้ว ถ้าเกิดถึงห้าสิบจะมาฉลองนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย